ครับสวัสดีครับผมครูแปลงจากศูนย์ศึกษาสัญญุตบ้านครูแปลงครับ ครับตอนนี้ก็เราก็ให้เด็กๆฝึกป้องกันตัวเรียกสี่ปอ ในเอกลักษณ์ของมวยยาจะมีสี่ปอหรือปอสี่เนี่ยป้องกันตัวก่อนนะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าทำยังไงครับเอกลักษณ์เป็นยังไงครับครับอันนี้ก็เป็นสี่ปอคือป้องกันหัดป้องกันอยู่กับที่อยู่นะครับฝึกป้องกันให้คล่องแคล่วว่องไวนะครับ นะครับ นาเข้ามาตบเร็วขึ้นครับ พอคล่องแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันแบบเร็วแบบก็คือวิชาคือจากตบมันจะเป็นหมัดได้ไหมปั๊บปั๊บปั๊บ คือป้องกันได้ก็ป้องกันนะ ปั๊บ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 ก็พอเตะก็คือป้องกันก็รับท่าเตะ เขาเรียกวิธีเอกลักษณ์ของไชยานั้นจะต้องป้องกันตัวได้อย่างถูกต้องพอป้องกันเสร็จแล้วก็จะตอบโต้เป็นปั๊บออกแล้วฮะปั๊บจังหวะหนึ่งสองปึ๊บเออเนี่ยปั๊บออกแล้วเขาจะไม่รับแบบปะทะนะครับ นะครับ ครับวิธีนี้คือเป็นการให้ เป็นวิธีการหนึ่งของมวยยาที่เอกลักษณ์ที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนนะครับพอเราทำถึงเขาเขาก็ถึงเราทันที เขาโดยใช้หลักการ หลบหลีกป้องกัน มากกว่าจะปะทะด้วยแรงนะครับ วิธีการนี้พอคล่องแล้วการจับพวกนี้จะถูกกับการจับการล็อกได้ด้วย เมื่อเราต่อยไปปั๊บเขาจะจับเราทันที ปุ๊บหักได้เราก็ถูกหักได้ฮะ ก็คือหลักพวกนี้จะได้เลยเนี่ยก็คือวิธีการที่เรา จากที่ป้องกันตัวเป็น ก็สู่การทุ่มทับจับหักได้อีก นะครับหลักการตรงนี้เอกลักษณ์ของไชยานั้นมีมากมาย แต่ถ้าเป็นป้องปัดบิดเบิดเป็นเอกลักษณ์ของไชยาแน่ๆที่ชัดเจนนะครับถ้าครูก็ใช่ จดมวยก็ใช่เขาไม่จดมวยแบบนี้ ก็จะไม่ยืนแบบเบิดจะย่อยกท่าครูย่ำไม่เหมือนใครแน่นอน นะครับข้อเท้าไม่ปากลงต้องยกขึ้นแบบนี้ กระดกเพื่อการเขาเตะผ่าหมากเรา ขาแข็งแรงนะพร้อมจะขึ้นมา การย่างการลงก็ไม่เหมือนใครการย่างสามขุมนั้นเล่นต่ำหลักการที่เราสามารถเอามาใช้ฝึกท่าให้สวยงามป้องกันปลอดภัย ป้องกันตัวเอง ป้องกันประเทศชาติเราได้